สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาชมปฏิบัติการกันวันที่สามนะครับ เห็นยังสั่งบอย ตัดสลิงไปเพิ่มบ่เนี่ยโอ้ ตัดสลิงไปเพิ่มครับ
เชิญแซ่บจ้า กาแฟจ้ะกาแฟเด้อกาแฟเด้อ
คอยปั้นข้าวเหนียวแล้วว่าหันเนี่ย คอยแล่นจากร้านปีไก่
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
อ่า
แซ่บเนาะแต่กินบ่ได้
กองทัพครับ มื้อเช้า ก่อนออกเดินทาง
กินแต่ข้าวเที่ยงเทื่อเดียว
ตัดไปเพิ่มกี่เส้นเนี่ยช่างเว้ย แค่นี้บ่
เอาไปทดเป็นโค
อ๋อ ไปทดใส่แมคโครอีก งานนี้มีสลิงไปเพิ่มนะครับ ปฏิบัติการกู้เรือบรรทุกทราย ขนาดมหึมานะครับอยู่ที่ก้นแม่น้ำ เขื่อนราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ ก่อนออกจากบ้าน เก็บสลิงครับ วันนี้ทีมงานเตรียมการกันแต่เช้านะครับ อยู่ที่ ฐานทัพ หรือว่า อู่นะครับหรือว่าบ้านของ ช่างอุ้ยทีมงานรถวินของ ช่างอุ้ยรถวินรัตนบุรีนะครับรับซ่อมทุกอย่างเลย วันนั้นนะครับให้ข้อมูลผิดนะครับ รถน้ำแข็งกรเดชเนี่ยมาจอดอยู่เต็มเลยผมก็ เข้าใจคาดเคลื่อนนะครับโรงน้ำแข็งกรเดชอยู่นู่นทางเข้ามา แต่ว่าโรงน้ำแข็งที่อยู่ติดอู่นี่ก็คือโรงน้ำแข็งกิมสุนไอนั่นเองครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่ติดกับโรงน้ำแข็งกิมซุนไอเลยฐานทัพ นะครับฐานปฏิบัติการของ ทีมรถวินของช่างอุ้ย อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ สนใจติดต่อนะครับติดต่องาน ลากรถรถจมรถอะไรนะครับงานซ่อมบำรุงปรึกษาหารือต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับช่างอุ้ยศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดนะครับตามเบอร์โทร ที่เห็นอยู่นี่เลย เสบียงพร้อมครับ
ตายจมน้ำหนัก
พี่โตอยู่ไสเมื่อวานนี่
พร้อมออกเดินทาง ลุยกันเลยครับ เขื่อนราศีสไลด์ครับ วันนี้ไม่ได้จอดครับจวดเลย ถึงทางเข้าครับ
เขาว่าเลย
มาถึงที่เดิมแล้วครับ นี่แหละหน้าตาของเรือ ที่เราจะกู้ขึ้นถึงครับ ขนาดมหึมาเลยทีเดียว
เขาก็เลื่อนดู
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณ จุดปฏิบัติการนะครับ เป็นที่เรียบร้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กาแฟเย็นๆ
ขอบคุณครับกาแฟจาก
หน่วยซิล
อ่า ตีเล็กยุยูทูบเบอร์นะครับ น้ำใจจากตีเล็กยูทูบเบอร์ครับ
เป็นยังไงครับนอนวันนี้
ฝันดีครับสบาย
ได้เลขบ่
อ่ะ
ได้เลขบ่
บ่ได้ครับบ่ได้
<laughs>
แมนครับ
เอาตีในทีมงานเด็กคือบ่เห็น กาแฟเย็นๆค่ะ
นี่ครับผมครับ
นี่ครับชุดปฏิบัติการอีกหนึ่งท่านของเรา
นี่ครับนี่ครับ
ซี
ซีเคนครับซีเคน
พี่ซีเคนซิ่ง
ครับซีเคนซิ่ง แน่นอนแน่นอน
จากไหนนะ จากอำนาจเจริญบ่
ครับอำนาจเจริญครับผม
อำนาจเจริญ เจริญนี่เป็นภาษาเขมรแปลว่าเยอะ อำนาจเยอะ
แน่นอน
ฮะ
น้ำเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันกับกาแฟ
เยอะ หลายอยู่ หลายอยู่เอาไปแช่ไว้
เออเอาเสียไปละเออนั่นล่ะ
เอาวุ่น ไปแช่ไว้แล้วเนี่ย นอนนี่ติ
นอนนอนนี่แหละครับเมื่อคืน
ดูครับผ้าขนหนูก็ยัง ยังนี่เลย
อืม
นอนในรถแบบนี้เลย
นอนในรถเลย
มีเด็กมีอย่างมานอนน้ำบ่
เด็กเอาไปส่งแล้วครับเมื่อเช้านี่
เอาไปส่งแล้ว
<laughs>
โอ้ย เป็นแต่นอนน้ำอยู่สันเนาะ
เออคืออยู่เมื่อหนาจะมา
เออเดี๋ยว
ไม่ใส่
นอกจากกาแฟนะครับ ดูดิครับ นมฝั่งนู้น
นมก็มีนะครับ
นมเด็กเอามาส่งคือว่านมอะไร
นี่ครับ นมนมซื้อมาแต่
ระหว่างนมไอ้นี่กับนมแบบนี้ นมตัวไหนอร่อยที่สุด
โอ้กับซื้อนมสดไว้ละ
<laughs>
นี่ คือหูจองนี่มันจะเป็นปืนเล็กที่จะปล่อยทราย
หูกล้องกันเลย
โน่
เลยคนถือกันมาอยู่ด้วยกันน้องกู
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเรือนะครับ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือเรือนี่หัวเรือที่เขาผูกนะครับ
เออเคนอยู่ใส่เคนตอนนี้
เคนตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่คือเคน
เออ
นี่เคนสองตัวนะครับตัวนี้เป็นรถวิน นี่ ตัวนี้จะเป็นแมคโคร นะครับตัวนี้เป็นแมคโคร ที่นี่นี่ ความหมายของพ่อดิตัวนี้สลิงที่เขาผูกอยู่นี่สลิงใหญ่นะครับ ตัวนี้คือเป็นสลิงใหญ่แม่นบ่นี่สลิงหน่อยที่เขาเจาะผูกอยู่นี่เนี่ยเจาะดึงใส่เคนดึงใส่เคน
อืม
ตัวนี้ดึงใส่เคนตัวนี้ดึงใส่วิน แต่ที่นี่วินตัวนี้วินกดหัววินกดหัวเรือนี่อยู่ เขาต้องเปลี่ยนทิศทางวินนี่ บ่ให้กดเพราะว่าเคนตรง เคนตรงตรงได้ นะตอนนี้เคนขึ้นมาปุ๊บวินกดลงเป็นว่าเคนหนักไป แต่คันหาเจ้าคุยก็พอเราให้เจาะมองนี้
ทั้งไตน่ะ
นี่ เจาะมองแป้นเจาะนี่แล้วก็เจาะนี่เขามาดึงเสือกมาพี่บาน
อืม
ผมสิเจาะเดี๋ยวนี้แหละ
นี่ละแต่ว่า
เจาะใต้ท้องเรือทีนี้
เจาะแป้นตัวที่มันโผล่นี่เห็นบ่ครับ สัน
แป้นไตแป้นไตนะ
สันนี่
เออ
สันนี่
มันยังสิร้อย
สันหัวเรือนี่นะ
อืม
แล้วก็คือสร้างอุ่ยแล้วว่าเสียวเล็กมาพับ แม่นบ่ แต่ว่าจริงๆแล้วแต่เล็กเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับเพียงแต่ว่าขอแต่ว่าเขาเจาะได้
เจาะเทียแล้ว
แต่ว่า
บัดนี้ย้ายรถวินบ่
ที่เนี่ยวินนี่
ว่าใหญ่อะไรว่าใหญ่
วินนี่บ่ต้องง่าย
บ่ย้ายติ เออ
เอาไว้ลักษณะเดิมแต่ว่าเคียนหาซิปนี่พยายามถอยหลังอีกจังหน่อย
อืม
ถอยเพื่อว่าหยัง ถอยเพื่อว่าให้เคียนหาซิปมีจังหวะดึง คือตอนนี้เคียนหาซิปนี่เบิดจังหวะโยแล้ว
แม่น
นะครับ เคียนหาซิปต้องถอยมาถอยเดิน
อยากเดินหน้าไป
เดินหน้าออกมาน่ะความหมายน่ะ
เออเดินหน้าไปจักหน่อยๆจักสองเมตรซะสามเมตรพอดี
เดี๋ยววิน วินวินเอาสลิงก่อนวินวินก่อนจังหน่อยหนึ่งก่อน
อ่าแต่ว่าแต่ว่าก่อนจะ
เขาอะไรกันเลยพี่ทบสลิงเสร็จแล้วมันสั่นเข้าไปกันเลยตัว
เส้นใด
เส้นใหญ่นั่น
เฮาอีโซบี้ได้อีก พับ
ทับลงอีกบ่
พับลงเลย
เอาโซมัดบ่
ใส่ตะขอบ่
อ่า
ก็ดีคือกัน
ก็ได้
เออ
คันคันพับลงเอาโซมัดก็ได้
นั่นแหละเขาจังว่าบ่อยากให้ยับ
เออคันคันคันพับโซ คันพับสลิงเส้นนี้ลงแล้วก็เอาโซมัดได้
เอา เอาเรือขึ้นมาให้มันเบิดชุดที่มองที่ว่างเลย
เอาสมองมันได้ก่อน
เออ
เอาคันถ้าถามว่าเฮาย้อนย้อนโซตัวนี้เขาปุ๊บ ไอ้สันลง แล้วเฮารัด
เดี๋ยว เอานี่นี่เขาจะดึงให้มันสุดให้ให้ตุ่มมันขึ้นสูงสูงก่อน ขันมันสูงแล้วปุ๊บให้ลั่งไว้มันให้พับสลิงให้มันสั่นลง
นะแต่ว่าตอนนี้คือเขาดึงก่อน
ดึงให้เรือมาจุรถเข็นเลย
ได้
เออ
ได้แต่ว่าที่นี่เขาก็หาหลังไว้
วันนี้ คือเรืออยู่ไกลเข็นมือไหนคือมือนั้นคือเข็นแห้ง
อืม
แมน
เออ
เค้นนี่คือยิบไก่ตัวตัวไหนเนี่ย ก็ยิ่งมีน้ำหนักมากเท่านั้น
ครับ
ถ้ายิบห่างตัวตัวไหนถามว่าห้าสิบเนี่ยยื่นบูมออกไปห้าสิบยื่นสุดเนี่ยถามว่าบูมนี่เหลือจะน้ำหนักเท่าไหร่เหลืออยู่แปดร้อยหรือห้าร้อยเท่านั้น
บ่มี
สุดปลายบูมได้แค่นั้น
แค่บ่มีประโยชน์เลย
ถ้าต่อจิ๊บออกไปได้แค่ร้อยโลเท่านั้น
เออ
ต่อไปสี่สิบห้าห้าสิบ
ยาวอยู่แม่นบ่
ยาวแต่ว่าได้น้ำหนักแค่
หน่อย
ร้อยโลเองเออถามว่าแค่ห้าสิบตันเป็นยังคือ
เออ คือหน่อยแท้ทีเออ
ยกไกลบ่ได้ ยิ่งยื่นเท่าไหร่น้ำหนักก็ยิ่งลดเท่านั้นนะครับ
แม่น
แต่ว่าถ้าอยากให้ดีที่สุดถ้าตั้งบูมสุดแล้วนี่ ห้าสิบ บ่ว่าแต่ห้าสิบยกได้ฮอดหกสิบโลหกสิบตัน พอชิดยกชิดโต
เออ
เฮายกเหมือนว่าเฮาจะยกร้อยแนวนี่คือยกขึ้นที่ละหัว สมมติว่าน้ำหนักหกสิบยกขึ้นยกหัวหนึ่งเนี่ยจะได้แค่สี่สิบอีกยี่สิบจะทายไปข้างหลังหมดเลยนะครับ หรือว่าหกสิบ แปดสิบก็ได้แต่ว่าของซี่นี่ไม่ ตัวใหญ่ๆเนี่ย แค่ห้าสิบ อายหมดเลย แต่ถามว่าเขายกวิธีใดก็คือยกที่ละหัว ยกชิดโตแล้วก็เบียงเขานะครับ แล้วที่เขาคอยมาเบียงปลายเขารถ นั่นนะ แต่ว่านี่คือกัน ลักษณะนี่ตอนนี้ขึ้นแล้วที่นี่เขาต้องล้างไว้ แต่ว่าก็ย่นย่นสลิงเขาคือจะว่านี่โอเค
พับแล้วพับไปเลยนะ
ครับเขาก็ย่นเขามาแต่ว่าคันถามว่าท่านใหญ่ก็คือ บ่ใหญ่ตอนนี้ก็ให้มาตัดกกยูคานี่
เอาเลยบ่ต้องพิจารณา
ไปหนุน
เอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว
ไปหนุนนะครับ
แต่ว่าเลื่อยให้อยู่ใส่มื้อนั้น
ฮะ
เลื่อย
เลื่อยบ่มาแล้ว
อี อีโต้ใหญ่ก็บ่ได้เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรบอกพ่อ
ขวานใหญ่ข้อยก็บ่ได้เอามาอาวุธประจำกายข้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรบอกพ่อให้เราเลื่อยเขามาให้บ่ยาก
ตัด
เป็นตาอยู่พ่อแต่ว่า
มันเป็น บางเทื่อมันเขามีผู้เจ้าของปลูกนำก็มีนะ
บานนี้ บ๊อบนั่นว่าอยากได้เลื่อยแต่ว่าเดี๋ยวบ๊อบสิประสานกับ หัวหน้าหมีก่อนนะครับแต่ว่าบ๊อบอยากได้เลื่อยมาตัดกกยูคาสิเอายูคาห้องหมอน ห้องขาเขียนนะพ่อ ครับพ่อครับ
ได้
ใครจะเอาผู้หญิงมานอนด้วย นอนอยู่ในป่าใครมานอนด้วย ฮะ
ก็เมื่อกี้ป้าบอกอ่ะ
บอกว่าจังได
เอาก็ป้าบอกว่า ก็เขามาเล่นด้วยป้าก็เอาแล้วเขามาเล่นด้วยป้าคุยกับเขาก็ธรรมดาเหรอก็มันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ย
เอาถ้าอย่างเงี้ยผู้ชายมาจีบหนูอ่ะหนูไปคุยกับเขามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหรอไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
เอาละ
ตลกแล้วตลกแล้วตลกแล้ว
งานเข้าพี่ซีเคซิ่งของเราแล้วครับ
ตลกแล้ว บ้าแล้ว
ไม่ได้บ้าแล้ว
เสียงผ่านสายมาหวาน
บ้า
หนูคุยกับเขาหนูบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะพี่เนี้ย
ๆเอาแล้วบัดนี้
ผมนอนอยู่นี่นอนอยู่หน้างานถามลูกพี่ตากล้องได้เลย
แก เขาเขาชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว เมื่อกี้ยังบอกพี่ตากล้องเลยว่าเพิ่งไปส่งเด็กมา
เอา
<laughs> งานเข่า
<laughs>
เดี๋ยววันนี้จะไปหาละ ไม่ได้อะ
โอ้โหมัน
อ่าชื่ออะไรเนี่ยคุณพี่ชื่ออะไรเนี่ย
มันแดดมันแดดมันแดดมันร้อน
เปล่า
เขาชื่อจังไหน
วันนั้นยังบอกให้อยู่ด้วยอยู่เลย
ว่านี่ตัว
เขาอยู่เขาอยู่ไสนี่เขาอยู่ไกลบ่อยู่แถวนี้ติ
อยู่อยู่ไกลนะ
โอ้มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้ย
พฤติกรรมเพิ่นบ่ดีครับ มาเลยครับมาเลย
ได้ค่ะพี่ฝากพี่ พี่จับตากล้องเอากล้องจับให้หนูด้วยนะเดี๋ยวหนูเข้าไปดูใน YouTube
ครับตอนนี้ก็จับเสียงอ่า
โอ้ย
จับเสียงผ่านมือถือด้วยนะครับนี่ตอนนี้นี่มาเลยครับมาเลย นี่หลักฐานยังอยู่ครับผ้าขนหนูยัง ผ้าขนหนูยังไม่ได้ถอดเลยนี่
โอ้ยมายั่งดอก
ไปทำอะไรมาทำไมใส่ผ้าเช็ดตัว
นาน
โอ้ยก็นอนอยู่หน้ารถนี่นะครับ
คอยว่าสิยืมแฟนพี่เล็กสั่งภาพจะหน่อยว่า
ไอซี่
เห็นนะ
เฮ้
เอา
โอ้โห
ย
เอาเสียงหวานมาแล้ว
ไอ้ย่ามีเสียงสอด
เจ๊ เสียงหวานมาแล้วเจ๊เมื่อกี้น่ะ
มีเสียงหวานสอดมาเว้ย
อยู่หลังแคปบ่ โอ้อยู่หลังแคปอยู่หลังแคป
คือ
เออเสียงหลังแคบสอดมาวะ
มันวนมันวนอยู่ตัว
เอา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 เออดูอะไรอีกมั้ง
เออ เสียงหลังแคบสอดมาวะว่าจะใส่ว่าเสียงนี่วะ
ฮะ โมเฮ็ดบาปแล้วหลาย เดี๋ยวเราสิ กลับบ้านบ่ได้
ไอซี่บ้างไอซี่บ้าง
ไอซี่
นะ ได้ยินเหรอ
โอ้ยมายั่งดอกงานนี่
จะอาบ
เป็นอย่างที่ประทับใจสุดๆ
อะไรนะ
อาบน้ำก่อนเดี๋ยวไป
โอ้
งาน
เอ
ย
ออาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปโอเคนะครับ
ผิดแผนในบ้านเขานัดอีกผู้หนึงไว้บ้านนี่ลูกพี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะ
ผิดแผนในบ้านข้างก็มาเขานัดอีกผู้หนึงไว้ผู้นี้สิมาเฮ็ดไงบัดเนี่ยพูด
รถรถไฟว่าตำกันดอกเรือตำกันมานี่
เอ้ยกำ
ซี่ซี่ โทรหาพ่อเบิ่งคุยกับพ่อเบิ่งว่าขอตัดอยู่ค่านี่ได้บ่
คุยบ่ได้ได้เกมแล้ว
ฮะ
เกมล่ะ
ถามแล้วบ่
เกมแล้ว
หมายความว่า
เกมล่ะเกมแล้วคอยนั่นเกมแล้ว
เกมแบบไหน
คดีเยอะกว่าลุงพลอีก
เกี่ยวยังไงนี่
คดีเยอะกว่าลุงพลอีกก็ว่า
ฮะ
เกมน้ำ เสียงปลายสายเรา <laughs> เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่
เกี่ยวแนวใดเนี่ยนี่
ที่มาถึง
ฮะ
บริเวณฐานทัพจุดปฏิบัติการกู้เรือ
เกี่ยวแนวใดเนี่ย
น้องกับของ
เดี๋ยวก็รอดูปฏิบัติการต่อไปนะครับว่า จะ เอายังไงตอนนี้ทีมงานก็กำลังทยอยกันเดินทางมานะครับยังไม่พร้อมนะครับ
สองคืนก็คือ
เจอกันใหม่ครับ